สวัสดีครับผมสวัสดีครับแกะดองกลับมาอีกแล้ววันนี
สวัสดีค่ะ วันนี้มากับอะไร
้มากับ
กล่องใหญ่อีกแล้วอ่ะ
กล่องใหญ่อีกแล้ว Popmart Instinctoy อีกแล้ว <laughs> ในโมเดลที่เป็นวินเซนต์ ก็คือเป็น Dreamy Vincent เป็นมังกรหลับตัวหนึ่ง
อื
จัดจำหน่ายโดย
ม
Popmart
มา
เย่ซึ่งคอลเลกชันเนี้ยจะมีทั้งหมด3สี
อืม
มีสีใส
ค่ะ
ก็คือตัวนี้
ครับ
สีแดง ที่เป็น glitter สีแดง
ที่มี glitter
และก็สี pearl ก็จะเป็นสีแฟนตาซีที่เป็นลุ้งๆหน่อยเป็นขาวมุกๆหน่อยโอเค
อ๋อ ใช่
วันนี้เราจะมาเปิดตัวที่เป็นสีใสก่อนอันแรกเลยที่เรามีอยู่เนอะ
ใส
โอเคตัวกล่องก็ไซส์
ใหญ่อยู่
หนักและใหญ่
<laughs> ใหญ่อยู่
คืออันเนี้ย
เหมือนเดิม
ฝากเพื่อนซื้อที่ญี่ปุ่น
อืม
เพื่อนไปญี่ปุ่นไป Pop Mart เราอ่ะก็ไม่เคยซื้อเว้ย ด้วยความที่แบบ
ไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน
ฝากซื้อหน่อยฝากดูให้หน่อยมีอะไร Instinctoy ที่ Pop Mart ญี่ปุ่นบ้างซึ่งตอนนั้นน่ะ Pop Mart ยังไม่เข้าไทย
อืม
แล้วก็เลยเพื่อนบอกว่าเอ้ยมีตัวนี้เอาไหมเอามาเอามาเอามา <laughs> คือลำบาก <laughs> แม่งบ่นยับเลยเว้ย <laughs> แบบให้ที่ใหญ่ไป
เรามาดูรายละเอียดกล่องหน้ากล่องเป็นแบบนี้
หน้ากล่องก็จะเป็นตัวโมเดล
อ่าค่ะ
Dreamy Vincent ทางนี้
ทางนั้นไม่มีอะไรบ้าง
ทางนั้นก็จะมีตูดวินเซนต์อยู่นิดนึง มีโลโก้ Instinctoy Pop Mart
เออแล้วแต่ละกล่องแต่ละด้านมันก็คนละสีกันเนาะ
ใช่ก็จะมีฟัฟฟี่เต็มไปหมดเลย
อืม
ข้างหลังแบบ ปึ๊บ
อืม
โอเคข้างหลังเป็นแบบนี้ เรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง
ครับ
จับเลย ข้างล่างหน่อยคืออันเนี้ยมันเปิดยากมากเพราะว่าหนึ่งอ่ะมันเป็นสูญญากาศข้างในเว้ย
ใช่
แล้วก็
เก่งอยู่ตอนนี้
มันแน่น
แป๊บนึงนะ
สำหรับผู้หญิงท่านใดนะครับที่ซื้อไปนะครับหาคนมาช่วยเปิด คือมันดึงยากมากๆข้างในมันก็เป็นอย่างนี้
โอเค และเจอเหมือนเดิม
ก็คือการ์ดที่เป็นรูป
มีเซน
วินเซนต์ Dreamy Vincent
ข้างหลังเป็นป๊อปมาสีน่ารัก
มีนวมมาให้ เป็นโฟม
อืม
บุหนาๆเลยอ่ะ หนาเลยหนาเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ จริงๆอ่ะ เราแกะออกมาแล้ว เราตั้งโชว์ไว้แล้วแหละเราจะยังมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่ง ข้างในก็จะเป็น อย่างนี้ น้องก็จะล็อกมาอยู่อย่างนี้เลย
ใช่
เอาน้องออกมา
ยกออกมา โอเค
ยืน
ตาอีกข้างหนึ่งไปไหน
อย่างนี้อย่างนี้
นี่ โอเค คือกล่อง มัน ลึกมากดูสิ
ใช่
เนี่ย
คือน้องอะตัวใหญ่แล้วค่อนข้างจะหนัก
อืม
นิดนึงมีน้ำหนักเยอะ
ข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในมีอะไรบ้างเหรอก็จะมี
มีตัวน้อง
ตัววินเซนต์
มีขี้มูก
มีตา มาให้สองข้างเป็นแม่เหล็กแปะลงไปได้
เปลี่ยนได้
มีตามาให้อีกคู่หนึ่งเป็นตาเปิด เรายังไม่เคยใส่เลยใส่ให้ดู แล้วก็มี น้องมอนเตอร์ฟัฟฟี่ที่เป็นแบบขี้มูกหลับปุ๋ย
ขี้มูกอ่ะ หลับแล้วแบบขี้มูกมันปุ้งอย่างเงี้ย
เป็นใสๆแบบใสมากอะเหมือนลูกโป่ง ก็คือสามารถเสียบเข้าไป ตรงจมูกตรงนี้ได้
ใช่
ข้างนี้ นี่ก็จะเป็นน้องหลับ
อ่ะโอเค
อย่างนี้
เหยียบออกมาอีกนิดนึงโอเคครับ
เปลี่ยนตาได้
ถ้าไม่อยากให้น้องหลับแล้วก็
เป็นน้องตื่น
น้องตื่น
ก็จะดุๆขึ้นมานิดนึง
เท่มากเลย
เป็นอย่างนี้ครับ อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
<laughs> ก็คือตาน้องมันก็จะแบบเนี่ยเหมือนตัวไอ้นี่ด้วย
หมุนได้
เหมือนตัวลาย
มันก็จะมี Monster Fluffy อ่ะเต็มไปหมดเลยที่ตัว
อืม
มีตรง ขาตรงนี้
ตัวใหญ่นะ
อีกอันนึงคือขยับปากได้ด้วย
<laughs> เสียงอะไรเมื่อกี้
ต้องขยับปากได้ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ5 โลได้นะ
จริงเหรอ
4-5 โลหนักอยู่
เออมันหนัก เออหนักจริง
หนักน้องมีน้ำหนักเยอะค่อนข้างจะมีน้ำหนักแล้วก็ ตัวจะเป็นใสๆนิดนึงขุ่นๆแล้วก็มี glitter แบบลุ้งๆ สวยตัวนี้สวย ลงสีมาดีมากเลย
สีนี้ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร พาสเทลเหรอ มัน
เป็นโทนสีพาสเทลหน่อยๆหวานๆนิดนึง
เออ น่ารักอ่ะ
ถ้าใครชอบก็ไปตามเก็บ กันได้เลยน่าจะ Popmart น่าจะยังมีขายอยู่นะ ลองไปดูที่ช็อป Popmart ราคาประมาณ 6,300 ประมาณเนี้ยไม่แพงมากคุ้มค่าตัวใหญ่
เออจำไม่แพง
ตัวใหญ่ คุ้มเลย และนี่ก็คือ Dreamy Vincent ครับ Popmart Instinctoy ครับผม ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ช่องแกะดองเราด้วยนะครับ
Subscribe
หรือว่าอยากป้ายยาใครก็ ส่งคลิปอันนี้ไปให้เขาดู
ใช่
แบบของมันต้องมีอ่ะแฮชแท็กของมันต้องแมน
ให้เขาไปดูก่อนนะเขาไปดู
ใช่ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผม ก็ ไว้คอยติดตามดูกัน
ใช่
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันครับเงียบเงียบเงียบ